ตอนที่ 88 ต่างชั้น เห็นว่าปรากดอวัตถุบินแปรขบวนหมุนฝ่าอากาศเข้ามาหาตน ชัยวัฒน์ก็ยกแขนซึ่งสวมเกราะที่ตีจากแร่พิเศษชั้นดีขึ้นมาปัดป่ายป้องกัน เมื่อสามารถกันชัยวัฒน์ที่เป็นนักผจญภัยประเภทใช้ความสามารถโจมตีระยะไกลออกจากวงต่อสู้ได้สำเร็จ เต้ก็หันกลับมารับมือกับต้อมที่พุ่งเข้ามาใหม่ก้าวถอยหลังพร้อมกับที่โยกหลบการโจมตีจากต้อมซึ่งโถมทะยานเข้ามาใช้มีดในมือตวัดฟันเข้าใส่ตนอย่างเป็นจังหอวเสร็จเต้ที่สบโอกาสเห็นถึงช่องว่างจากการเคลื่อนไหวของต้อมก็ออกหมัดซึ่งใช้ออกด้วยเคล็ดวิชาปราณต่อยสวนเข้าใส่ช่วงท้องของต้อมจนตัวงองุ้มลงไม่ต่างจากกุ้ง ทันที่การโจมตีของตนประสบผลสำเร็จเต้ก็บิดเอี้ยวตัวเพื่อตีศอกเข้าใส่ศีรษะของต้อมซึ่งก้มต่ำลงมาจนร่างหงายพลิกคว่ำถลายไปตามพื้นยังไม่ทันจะได้เข้าไปตามซ้ำเต้ก็สัมผัสรู้ได้ถึงนัดที่แอบใช้ความสามารถพลางตัวเข้ามาใกล้ตนอีกครั้ง แค่นเสียงอย่างเย็นชาออกมาครั้งหนึ่งเต้ก็ยกมือของตนขึ้นเหนือศีรษะอย่างแปลกประหลาดจากนั้นพริบตาต่อมาก็ปรากดอหอกวิเศษขึ้นมาอยู่ในกำมือพร้อมกับประกายไฟและเสียงเทลงดังขึ้น เมื่อถูกหอกวิเศษที่อยู่ดีๆก็ปรากดอขึ้นมาต้านรับการลอบโจมตีของตนเอาไว้ได้ม่านตาของนัทก็เบิกกว้างขยายออกอย่างรู้สึกแตกตื่นอีกครั้งไม่ทราบว่าในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นัทนั้นรู้จึงแตกตื่นในลักษณะนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ขอกูใช้อาวุธบ้างก็แล้วกันหวังว่าพวกแกคงจะไม่ด่วนตายไปก่อนนะเต้เอ่ยพร้อมกับที่หมุนพลิกตัวกลับมาเพื่อใช้หอกในมือฟาดหวดเข้าใส่นัดซึ่งพลางตัวเข้ามาลอบจู่โจมเข้าใส่ตนจากทางด้านหลังจนล้มกลิ้งกระเด็นไปไม่ต่างจากต้อมเมื่อสักครู่ เลิกใช้ดีกว่ามั้งไอ้การพลางตัวน่ะเพราะไม่อย่างนั้นระวังจะตายเอาได้ง่ายๆนะเต้ที่ใช้หอกฟาดหวดเข้าใส่นัดเสร็จยืนแอออกอท่าอย่างสบายๆเอ่ยกล่าว รีบคืบคลานลุกขึ้นจากพื้นดินพร้อมกับที่ค่อยๆถอยไปสบทบกับต้อมซึ่งเพิ่งจะฟื้นตัวกลับมาอย่างดูเชิงเสร็จนัดก็หันมองไปยังชัยวัฒน์ที่ตอนนี้กำลังพัวพันอยู่กับวัตถุบินที่ดูแปลกประหลาดซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในความสามารถของเต้จากนั้นนัดจึงหันกลับมามองยังต้อมในเชิงถามไถ่ว่าเอายังไงดีวะ เพราะสถานการณ์ซึ่งพวกตนกำลังเผชิญอยู่นี้เป็นอะไรที่เลวร้ายและแตกต่างจากที่คาดการไว้ไปไกล หันมองดูไปยังชัยวัฒน์เที่ยวหนึ่งจากนั้นจึงหันกลับมามองดูเต้ที่ยืนแบกพาดหอกไว้บนหัวไหล่อย่างใจเย็นเสร็จต้อมก็หันกลับมายังนัดพร้อมกับสีหน้าที่บ่งบอกถึงความไม่เข้าใจที่ไม่เข้าใจนั้นไม่ใช่ไม่เข้าใจถึงจุดประสงค์ในสายตาของผู้เป็นเพื่อนหากแต่เป็นไม่เข้าใจในตัวของเต้เต้นั้นมีความสามารถอะไรกันแน่ หากบอกว่าการหลบหนีที่รวดเร็วเมื่อครั้งแรกเจอกันคือความสามารถของเต้แล้วอย่างนั้นพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อที่อีกฝ่ายแสดงออกมาเมื่อสักครู่คืออะไรมาจากไหน อีกทั้งยังมีวัตถุบินเหล่านั้นซึ่งกำลังพัวพันสร้างความลำบากให้กับชัยวัฒน์อยู่นั่นอีกไม่ว่าจะคิดทบทวนดูอย่างไรทั้งนัดและต้อมก็ไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจต่อตัวตนของเต้ได้เลยที่สำคัญความสามารถพรางตัวของนัดที่แม้แต่นักผจญภัยระดับ S ยังต้องคอยหวาดระแวงกลับใช้ไม่ได้ผลเลยเมื่ออยู่ต่อหน้าเต้ซึ่งนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้แผนการต่อสู้ทั้งหมดซึ่งพวกตนวางไว้พังครืนลงอย่างไม่เป็นท่า มึงจะเอาไงนัดเปิดปากเอ่ยขึ้นก็บอกไปแล้วไม่ใช่หรือไง วันนี้พวกมึงไม่ว่าใครก็จะไม่ได้ออกไปจากเกตปัญหาทั้งหมดกูขอจบมันลงที่นี่ในเมื่อพวกมึงเลือกจะช่วยไอ้ชัยวัฒน์ทำเรื่องอุบา อย่างนั้นก็โทษว่าใครไม่ได้เต้บอก แล้วมึงหยุดทำไมต้องถามต่อก็แค่อยากจะให้พวกมึงทบทวนความผิดพลาดของตัวเองแบบนั้นจะสะใจกว่าให้ตายแบบไม่รู้อะไร กูว่าพวกมึงน่าจะเข้าใจนะไอ้ความรู้สึกสะใจแบบที่กูหมายถึงน่ะ ขณะที่พูดโต้ตอบกับนัทและต้องอยู่เต้ก็สังเกตเห็นนักผจญภัยระดับ B ภายในกลุ่มของชัยวัฒน์ซึ่งยังไม่ได้เข้าร่วมวงต่อสู้พยายามจะแอบใช้จังหวะที่ตนพลั้งเผลอหลบหนีเห็นแบบนั้นเต้ก็ง้างมือขว้างหอกในมือออกไปอย่างดุดัน เพียงพริบตาเดียวหลังจากที่หอกพุ่งออกจากมือของเต้ด้วยความเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อก็เกิดเสียงดังซอวบขึ้นรู้ตัวอีกทีนัดกับต้อมก็พบว่าร่างของรุ่นน้องภายในกลุ่มถูกหอกซึ่งเมื่อสักครู่ยังอยู่ในมือของเต้ปักตรึงเข้ากับพื้นไปเสียแล้ว ศพที่สองเต้เอ่ยพร้อมกับที่ยกมือของตนขึ้นจากนั้นหอกที่ปักตรึงร่างของนักผจญภัยเคราะห์ร้ายอยู่ก็สั่นกลับเพิ่มและถอนตัวลอยหมุนคว้างจากระยะห่างหลายสิบเมตรกลับเข้ามาอยู่ในมือของเต้ เห็นอย่างนั้นใบหน้าของทั้งนัดและต้อมก็เขมองอตรึงขึ้นแผนที่วางไว้พังลงอย่างไม่เป็นท่าใช้พวกมากเข้ารุมคนน้อยหากแต่ยังสู้ไม่ได้ที่สำคัญคือจนถึงป่านนี้แล้วพวกตนยังมองความสามารถของอีกฝ่ายไม่ออกสถานการณ์อย่างตอนนี้ไม่ว่าจะมองอย่างไรเขาลางแห่งความพินาศพ่ายแพ้ก็มารออยู่ตรงหน้าแล้วชัดๆพอกลับมานึกคิดดูอีกทีเหตุผลที่เต้ซึ่งสามารถหนีออกไปได้แล้วกลับมาถ้าไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายโง่เง่าอย่างถึงที่สุดก็คงเป็นเพราะมีความมั่นใจอย่างถึงที่สุดว่าจะสามารถจัดการกับพวกตนได้และด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ในสองเหตุผลที่กล่าวมาดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างหลังเสียมากกว่า พวกเราสู้มันไม่ไหวแน่นัดเอ่ยบอกกับต้อมเสียงเบา ถ้าพี่วัดช่วยด้วยอาจยังพอมีหวังไอ้นัดมึงก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือยังไงว่าหากหันหลังให้กับมันจะเกิดอะไรขึ้น หนีตอนนี้คงไม่ทันแล้วเอ่ยจบต้อมก็หันมองไปยังชัยวัฒน์ที่ยังคงสลัดไพ่บินของเต้ไม่ได้มันเป็นไปได้ยังไงกันวะนี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ก็ถ้าไอ้ไพ่บินพวกนั้นคือความสามารถของมันมันก็ไม่น่าจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ขนาดเราซึ่งเสริมพลังของร่างกายแล้วยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ไหนจะความสามารถในการตรวจจับที่เฉียบคมผิดมนุษย์นั่นอีกแบบนี้ต่อให้เป็นที่ต๊อปมาเองก็ใช่ว่าจะเอามันลงได้ง่ายๆต้อมคิดอย่างหวาดหวั่น หมดช่วงพักไว้เท่านี้ก็แล้วกันว่าแต่พวกมึงสองตัวใครจะเป็นศพที่สามดี เต้เอ่ยเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่มีใครเอ่ยเลือกเต้ก็เอ่ยต่องั้นกูเลือกให้ก็แล้วกันเอาเป็นมึงเต้ยกชี้หอกในมือไปยังใบหน้าของนัทขอแบบม้วนเดียวจบเลยแล้วกันพอดีว่าทางนี้เองก็รีบเอ่ยเสร็จเต้ก็ออกตัวพุ่งเข้าหาทั้งต้อมและนัททันที ถึงแม้จะเป็นการต่อสู้แบบ 2 vs 1 หากแต่เพียงเริ่มต่อสู้ไปได้ไม่นานทั้งต้อมและนัทก็ต้องตกอยู่ในสภาพทุลักทุเลมือไม้ปั่นป่วนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิตในยกแรกเมื่อก่อนหน้าถึงแม้ว่าพวกตนจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบและถูกอัดจนกระเด็นก็จริงอยู่ทว่ากลับกันพวกตนยังมีช่องให้ได้ต่อสู้หรือโจมตีใส่เต้อยู่บ้างแต่ครั้งนี้ตั้งแต่เริ่มพวกตนนั้นกลับทำได้เพียงตั้งรับอยู่ฝ่ายเดียวนี่หมายความว่าอย่างไร นี่ย่อมนำไปสู่ข้อสันนิษฐานที่ไม่อยากจะคิดซึ่งหมายความว่าตลอดมาเต้นั้นออมมือให้กับพวกตน เมื่อปรากดอหอกวิเศษขึ้นมาอยู่ในกำมือเต้ในตอนนี้ซึ่งใช้หอกในมือได้ต่างแขนขาอย่างคล่องแคล่วก็ไม่ต่างอะไรกับเทพสงครามที่ไร้พ่ายปะทะกันเพียงไม่ถึง2 นาทีทั้งต้อมและนัทก็ตกอยู่ในสภาพซึ่งดูแทบไม่ได้เกราะที่สวมใส่อยู่ปรากดอริ้วรอยจนแทบไม่เหลือเขาเดิมทั่วทั้งร่างกายสามารถพบเห็นร่องรอยของอาการบาดเจ็บเลือดไหลซึมโดยเฉพาะกับนัทซึ่งความสามารถในการล่องหนใช้ไม่ได้ผล เห็นแน่ชัดว่าทั้งต้อมและนัทใกล้จะเสียท่าอยู่เต็มทีอยู่ๆก็ปรากดอเสียงของชัยวัฒน์ดังก้องขึ้นเฮ้ย กูมาช่วยแล้วถอยออกมาได้ยินเสียงร้องตะโกนของชัยวัฒน์ทั้งนัทและต้อมที่ใกล้จะถึงขีดจำกัดอยู่รอมร่อแล้วก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่กระโดดฉากออกมาพริบตาต่อมาก็ปรากดอกระแสของไอเย็นคุกคามเข้ามาใส่เต้จนถูกแช่กลายเป็นแท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่ ที่วัดพวกผมนึกว่าจะต้องตายซะแล้วทำไมนานนัก นัทที่ใบหน้าซีดเผือดเอ่ยถามอย่างอ่อนแรงไอ้ไพ่บินพวกนี้แม่ไร่งอตื้อไม่เลิกกูปลีกตัวมาไม่ได้ตอนแรกก็คิดว่าพอพวกมึงสู้กับมันไปสักพักเดี๋ยวไอ้ไพ่บินพวกนี้มันก็หมดพิษสงไปเองแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันบังคับไอ้ไพ่บินพวกนี้พร้อมกันขณะสู้กับพวกมึงไปด้วยได้ชัยวัฒน์ที่อยู่ในอาการเหนื่อยหอบเอ่ยอธิบาย แล้วพี่จัดการมันยังไงต้องถามก็อย่างที่เห็นก็ต้องตัดใจใช้ท่าไม้ตายแช่แข็งพวกมันไม่อย่างนั้นพวกมึงคงเสร็จมันก่อนที่กูจะมาช่วยได้ตอนแรกกะจะกักเอาไว้เผื่อฉุกเฉินมึงก็รู้ว่ากูใช้อะไรแบบนี้ได้แค่ 2-3 ครั้ง แต่ตอนนี้คงไม่ต้องเป็นห่วงแล้วดีที่มันไม่ทันระวังกูเลยได้จังหวะชัยวัฒน์บอก ที่ไอ้หานี่มันเก่งถึงผมจะคิดอยู่แล้วแต่ก็ไม่นึกว่าจะขนาดนี้นัทบอก กูก็คิดไม่ถึงโทษทีถ้าวันนี้จัดการมันไม่ได้วันหน้าพวกเราคงมีปัญหาถือว่าเป็นโชคดีของเรา โดนเข้าไปจังๆขนาดนั้นยังไงก็ไม่รอดหรอกที่เหลือก็แค่ทำลายหลักฐานชัยวัฒน์บอกยังไม่ทันที่จะได้ผ่อนคลายสบายใจดีม่านตาของชัยวัฒน์ก็เบิกกว้างออกพร้อมกันนั้นก็หันขวับไปยังก้อนภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มร่างของเต้เอาไว้ หลังจากสั่นสะเทือนอย่างที่ทุกคนในบริเวณสัมผัสได้อยู่พักหนึ่งก้อนภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาที่ห่อหุ้มแช่แข็งร่างของเต้อยู่ก็แตกระเบิดทลายออกพร้อมกันนั้นก็ปรากฏมวลพลังงานมหาศาลก่อรูปสร้างตัวทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและส่งเสียงคำรามอย่างสะเทือนเรือนลั่นออกมาไม่นานหลังจากนั้นมังกรจำแลงก็ม้วนตลบทะยานพุ่งเข้าใส่กลุ่มของชัยวัฒน์ซึ่งยืนตื่นตะลึกอยู่ทันที เฮ้ยหน่วงส่งมานาที่เหลือรวมมาไว้ที่กูเร็วไขวัฒน์เอ่ยเร่งอย่างรีบร้อน ปลอถ้าเจอคำผิดหรือประโยคที่อ่านแล้วดูไม่ลื่นไหลขัดคำซ้ำคำซ้อนแจ้งได้นะครับถึงผมจะตรวจทานมาแล้วแต่มันอาจจะมีหลุดเหลือมาและท้ายที่สุดอ่านแล้วถ้าสนุกรบกวนรีวิวให้ด้วยนะครับเพราะยอดอ่านน้อยมากนิยายที่ยอดอ่านน้อยมันไปต่อได้ลำบากแต่งนิยายตอนหนึ่งนี่ใช้เวลานานมากนะครับอย่างตอนนี้นี่ต้องมีอย่างต่ำๆ 3-4 ชั่วโมงในการเขียนไหนจะคำผิดที่ต้องตรวจซ้ำกลับมาอ่านซ้ำ